อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาจารย์มาเป็นนักวิจัยในวันนี้ค่ะอาจารย์เริ่มมาจากอะไรคะ
ก็จริงๆถ้าย้อนไปนะครับคือพอดีผมรับทุนรัฐบาลนะครับกระทรวงวิทย์เนาะก็ไปเรียนปริญญาตรีโทเอกที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จุดเริ่มต้นของงานวิจัยจริงๆเนี่ยอาจจะย้อนกลับไปตอนที่ผมเรียนปริญญาเอกนะครับก็ช่วงแรกๆเนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนสายซึ่งผมเนี่ยโดยปกติผมเป็นวิศวกรรมเคมีนะครับแต่งานที่ผมทำตอนปริญญาเอกเนี่ยจะเป็นงานทางด้านเกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
bioprocess นิดนึงซึ่งผมไม่ได้มีพื้นฐานหรือ background ทางด้านชีววิทยามาเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นปัญหาตรงที่ว่ามีบุคคลหนึ่งนี่แหละที่หรือเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแรงผลักดันเรา ก็คือมีคนเขาบอกว่า you are poor scientific poor อะไรประมาณนี้ครับก็ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกเราแบบนี้เราอยู่เป็น PhD student นะอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ย พยายามขวนขวายนะครับเป็นแรงผลักดันเนาะเป็นในเรื่องของการ encourage เราละกันว่าท้ายที่สุดเนี่ยสักวันหนึ่งแล้วต้องลบคำสบประมาทตรงนี้ให้ได้อย่างเงี้ยจนมาถึงวันหนึ่งก็คือวันที่ผมสอบ
ค่ะ
defense บุคคลคนนั้นเขาก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยแล้วเขาก็กลับมาแล้วมายืนหน้าผมมาบอกว่าตอนเนี้ย ฉันจำได้นะฉันเคยพูดอะไรกับเธอไว้แต่วันนี้ฉันขอพูดอีกคำหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่า you are good scientific อะไรประมาณ scientist อะไรประมาณนี้ครับ
อะไรในวงการวิจัยคะอาจารย์ที่อาจารย์ เพิ่งมาค้นพบว่าโอ้มันมีอยู่ด้วยนะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเหมือน งานวิจัยในเชิงลึกอะค่ะที่ในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้มีการศึกษามากปัจจุบันเนี่ยแมงกะพรุนไม่ได้เอามาแค่มากินอย่างเดียวเราพบว่ามันมีคุณสมบัติในเชิงของทางชีวเคมีมีคุณสมบัติทางด้านการแพทย์ในอดีตที่ปัจจุบันเนี่ยก็จะพยายามใช้งานวิจัยมาตอบโจทย์เนี่ยค่ะก็ทำให้งานวิจัยของแมงกะพรุนเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นจากที่เราทำการแค่แปรรูปแต่ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องขยายงานวิจัยไปในเชิงที่เป็นทางด้านการแพทย์มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อาจารย์มีการจัดสรรเวลาในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันยังไงบ้างคะอาจารย์ช่วยแชร์ให้นิดนึง
ค่ะ ก็พยายามจัดสรรให้งานครอบครัวสุขภาพแล้วก็ เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายนะคะแต่บางทีก็มันก็แล้วแต่จังหวะชีวิตอะบางทีมันก็ไม่ได้สมดุล balance ตลอดเวลาค่ะเดี๋ยวนี้ก็ถ้าอะไรจังหวะมาถึงก็คือทำเลยบางทีถ้าจังหวะด้าน
ค่ะ
การงานสังสรรค์มาบางทีก็ไปสังสรรค์ก่อนงานเพราะว่าจังหวะมันมาก็เป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ช่วงนี้มีคำพูดที่มักจะพูดติดปากไหมคะหรือว่าเป็นคำคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลานึกถึง
ค่ะ ค่ะก็ คำคมของอาจารย์ก็คือโชคดีแล้วที่ได้ทำงานที่ตัวเองรักค่ะ ก็อย่างที่บอกไปก็คือเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราชอบแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราค้นพบเจอมาตั้งแต่ตอนเรายังเป็นวัยรุ่น <laughs> แล้วเราก็ยังได้ทำงานในต่อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียกว่าเราก็ได้รับ การ support ที่ดีจากที่ทำงานของเราคือมหาลัยให้เรามี facility ต่างๆที่ พร้อมแล้วก็มี การให้โอกาสหรือพวกระเบียบอะไรที่จะอนุญาตให้เราทำงานวิจัยได้อย่างที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นสิ่งที่เรียกว่าโชคดีแล้วที่เราได้ทำงานที่เรารักค่ะ
คำถามถัดไปค่ะอาจารย์อยากฝากอะไรถึงมจพไหมคะ
อยากฝากถึงมจพ.อยากขอบคุณค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นมหาวิทยาลัยที่อบอุ่น เป็นมหาวิทยาลัยที่ส่งเสริมสนับสนุนนะคะ บุคลากรในทุกภาคส่วนเลย ขอบคุณท่านนายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้อำนวยการสำนักวิจัย ท่านคณบดีหัวหน้าภาควิชา น้องๆสำนักวิจัยรวมถึงทีมนักวิจัยทุกคนนะคะ ที่ ร่วมสนุกในเรื่องของโลกของการวิจัยอะค่ะ ไปพร้อมๆกัน อยากขอบคุณมหาวิทยาลัยที่ ส่งเสริมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าความคิดของเราเนี่ยมันจะแปลกประหลาดแค่ไหน <laughs> เขาก็พร้อมค่ะที่จะเปิดเวทีค่ะ ให้เราได้ทดลองกันว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราคิดแตกต่างนั้นนะคะ มันทำได้จริงไหม ทำได้จริง เราก็เดินหน้าไปด้วยกัน ถ้าสิ่งนั้น อุ๊ย มันทำแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ สิ่งที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ให้ก็คือว่าไม่เป็นไร เราก็มาเริ่มต้นกันใหม่ มันคือการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายค่ะอาจารย์กูขอ3คำให้กับการเป็นนักวิจัยมจพนิดนึงค่ะ
ก็คิดนอกกรอบ
คิดนอกกรอบค่ะ
นะครับครับก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆตัววิจัยจริงๆเราต้องคิดนอกกรอบอยู่แล้วไม่งั้นก็คือไม่สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมอะไรขึ้นมาใหม่ๆได้โอเคครับ
น่าสนใจ ค่ะ ค่ะ คำที่2ค่ะอาจารย์
ก็อย่างที่บอกก็คือคำว่าครบวงจร
ครบวงจร
นะครับก็ต้องทำให้
ค่ะ
คือไม่ใช่อยู่บนหิ้งอย่างเดียวนะครับต้องสามารถที่จะทำให้
ค่ะ
ภาค สังคมเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับแล้วตอบโจทย์ความต้องการของประเทศด้วยครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์
ความมุ่งมั่นละกัน
ความมุ่งมั่น
นะครับก็ขอให้นะครับจะก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องอาศัยตัวหลักก็คือตัวความมุ่งมั่นเป็นตัวขับดันนะครับ
ค่ะ ได้
ครับโอเคครับ
ขอบคุณสำหรับวันนี้มากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับครับ